ก็วันนี้วันหนึ่งแล้วนะครับ FC ก็เดินทางไปเอาการ์ดเชิญนะครับ งานแต่งลูกสาวนายหัววันนี้นะครับ ลูกสาวนายหัว สุณัฐชา โล่สถาพรพิพิธนะครับ ท่าน สส. เขต 3 นะครับ เขต 3 ย่านตาขาว นาโยงครับ ก็ลูกสาวนายหัวแต่งวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็เดินทางไปเอาการ์ดเชิญ พอดีพิมพ์การ์ดมา เดี๋ยวมาแจกกับทีมงานแถวย่านสายสีเกาแล้วนะครับ สายสีเกา เดี๋ยวไปเอาจากหมอแหน่นะครับ เลขานายก นัดกันพบกันที่แถวทับเที่ยงครับ ก็ผมก็เดินทางจากบ้าน เดินทางจากบ้านไประยะทางก็ 40 กว่ากิโล ไปเอาการ์ดเชิญกับงานแต่งงานใหญ่โต งานใหญ่โตของเมืองตรังแล้วนะครับ คนใหญ่โตของเมืองตรังก็นายหัวหน่อนะครับ นายหัวหน่อ สส. สมชาย โล่สถาพรพิพิธนะครับ ตอนนี้เอาซองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาซองเรียบร้อยแล้วก็ไปพาไปแจกทีมงานแถวย่านสีเกานะครับ แถวทีมงานย่านสีเกานะครับ โอเคนะครับ งานแต่งของท่าน สส. สุณัฐชา โล่สถาพรพิพิธครับ ตอนนี้ก็รับซอง เดี๋ยวไปแจกให้กับทีมงาน ก็ย่านสีเกานะครับ ย่านสีเกา ก็เดี๋ยวเดินทางไปพบกับทีมงาน เดี๋ยวเข้าไปไร่ออกก่อนนะครับ เข้าไร่ออกก่อน ไปหารองชูแล้วก็พี่วัลลี โอเค เข้าไร่ออกก่อนนะครับ เข้าไร่ออกก่อน เดี๋ยวไร่ออกไปทะลุออกสีเกา แล้วก็ไปต่อที่บ่อหินเกาะไม้แก้วนะครับ ก็อยู่หน้าโรงเรียนบ้านไร่ออกครับ กินหน่อยครับ กินนะ ก็กล้องดอกจูกันแล้วนั่นนะ ก็ตอนนี้กลับมาจากไร่ออกนะครับ ก็ต้องพาท่าน พาควรมาครับ มาทางสายใน โอ้ ตรงนี้เป็นถนนลูกรังเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปออกสีเกานะครับ ออกสีเกา ออกสีเกา นี่เป็นเหว วันนี้เข้าป่าครับ เข้าป่า เข้าป่า โอ้โห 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 ลูกรังมานะครับ ก็ออกถนนลาดยาง เดี๋ยวจะไปออกสายธันวา ออกสิเกาครับ ออกโคกโดนนะครับ ออกโคกโดน เดี๋ยวจะไปสิเกาไปมอบให้กับทางท่านนายกเขียวอีกนะครับ นายกจอมรวย วันนี้แจกซองครับ แจกซอง ก็ตอนนี้มาถึงสิเกา ก็ร้านนายกครับ ร้านนายกเขียวนะครับ แวะแวบ บ้านนายกแล้ว นี่บ้านนายกนะครับ ขายอุปกรณ์ ร้านขายกรงนก ขายครบหมดเลยนี่ มาอุดหนุนได้นี่นะครับ นายกเกี้ยว เนี่ย ครบด้าน เดี๋ยวมามอบซองให้ มอบซองให้ก่อน เดี๋ยวมอบซองให้หลาว ซองงานแต่ง เรียบร้อยแล้ว มอบซอง เดี๋ยวค่อยไปนายกเนาะ วันที่ 12 พฤศจิกา งานใหญ่โต โอเค ก็เสร็จจากสิเกาก็เดินทางมาเกาะไม้แก้วหลาวนะครับ เกาะไม้แก้วมาหาทีมงาน อมต. ซ้อ อมต. ใหญ่ มังไก่นะครับ ก็ทีมงานนะครับ ก็ตอนนี้ถึงอยู่บางอ่างขาวครับ บางอ่างขาว เดี๋ยวโทรหา อมต. ซ้อแล้ว นัดกันแล้ว เดี๋ยวรอพบอยู่ โอเค เลยแล้ว พบแล้ว พบแล้ว ประธาน รองประธานสภาเกาะไม้แก้วนะครับ เสร็จจากอ้าย อมต. ซ้อแล้วก็ต่อไปประธานสภาแล้วครับ ประธานสภาเกาะไม้แก้วครับ ประธานใหญ่เรา ประธาน อยู่ที่แหลมไทร บางบ้านทอง ถึงแล้ว พบประธานสภา ประธานสภาใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวมอบซอง ครับ มอบซอง เดี๋ยวถ้ารู้สึกว่าเหนื่อย เดี๋ยวแวะไปหากินข้าวก่อนเนาะ ร้านอาหารปักหลัดนะครับ หาข้าวผัดสักจาน ยามเหนื่อยๆ ไม่รู้เจ๊ไหมแต่ว่า ไอ้ที่ ตอนนี้มาถึงร้านอาหารแล้วครับ ร้านอาหารปักหลัดนะครับ ปักหลัดซีฟู้ดนะครับ ก็แวะกินข้าวก่อน พอดีเดี๋ยวไปแจกซองให้กับทีมงานเรานะครับ ที่ก็เดี๋ยว อมต. ซ้อเรียบร้อยแล้วนะครับ อมต. ซ้อ อมต. มน ครับ เดี๋ยวยัง อมต. มนยังไม่ถึง เดี๋ยวค่อยโทรหา โอเค ไปแล้วนะครับ อิ่มหนำสำราญเลย โอ้โห เดี๋ยวนี้ FC เยอะนะครับ เดี๋ยวนี้ FC เยอะ ขอบคุณ ขอบคุณที่คอยติดตามทางช่องด้วยนะครับ ก็น้องก็ทัก ไม่ถ่ายคลิปวันนี้ก็ว่าถ่าย <laughs> ก็ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่คอยติดตาม คอยคอมเมนต์กันมาตลอดนะครับ จะพยายามทำคลิปดีๆ ให้กับ FC ได้ชมกันนะครับ ก็ ขอบคุณมา ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ ก็เดินทางต่อแล้ว เดินทางต่อแล้วนะครับ เดินทางต่อไป อร่อยนะครับ ร้านนี้ ร้านข้าว ร้านอาหารปากลัดซีฟู้ดนะครับ อร่อย อาหารมุสลิมเรานะครับ อร่อย ก็ข้าวผัดไม่แพงครับ ไม่แพง จานใหญ่โต แค่ 70 บาทรวมน้ำ โอ้โห ไม่แพง ถูกครับ ถูก อาหารทะเล หมึกสดๆ กุ้งสดๆ โอ้โห สุดยอด สุดยอด ก็ตอนนี้เดินทางต่อแล้วครับ ก็มาพบเรียบร้อยแล้ว อบต. ดิษ บางค้างคาว โอเค มอบซองให้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปพบกันวันที่ 12 อบต. ดิษ ร้านซ่อมรถบางค้างคาวครับ ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ทั้งพร้อมขายของกันนะครับ ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ทั้งดึงการขึ้นการ ครบหมด ครบวงจรนะครับ ร้านรถเครื่อง ซ่อมรถเครื่องที่บางค้างคาวนะครับ ก็ตอนนี้เดินทางต่อ เดินทางต่อกลับบ้านก่อนนะครับ กลับบ้านก่อน เดี๋ยวค่อยทางที่เขาค่อยแจกอีกวันต่อเช้าครับ โอเค เดี๋ยวไปให้ อบต. มนที่บ้านแม่ยายก่อนนะครับ บ้านโกโดดนะครับ โอ้ เสร็จ พารถไปไว้ แล้วก็ตอนนี้ครับ เป็นวันที่ยุ่งเหยิงเลยนะครับผม โอ้ย วันพารถน้องหลาว น้องผู้หญิงหลาวครับ พารถไปให้เขาแลหลาวนะครับ ใครกินสนใจก็ทักมาได้นะครับ วีโก้ ปี 2008 นะครับ ปี 2008 พารถให้ที่มาเลนะครับ ขายไม่แพง ขายไม่แพงครับ ขายนะครับ ขาย ไม่ได้ไว้ใจ ยังไล่กันนะครับ ยังไล่กัน อันนี้ขายก่อนแล้ว ขอเอาไหม เดี๋ยวไปพบกับพวกที่ทรายขาว ตอนนี้ก็เดินทางเลยครับ เรียกแล้ว วันนี้มาลงไปเล ลงไปเลนะครับ ลงไปเล ลงไปแหลมขาม แหลมไทร แล้วก็แวบไปนั่งกินข้าวที่ร้านปากลัดนะครับ ปากลัดซีฟู้ดนะครับ แล้วก็ โอ้ ครับ อยู่ตรงนั้น ปากลัดซีฟู้ดกินข้าวเสร็จก็มาแวบมากลางนายกชาติ พาซองไปให้ ก็ตอนนี้ก็เดินทางไปนู่นลาวครับ เอารถไปไว้เสร็จแล้วก็เดินทางต่อไปทรายขาว พารถไปให้ที่มาเล โอเค บ้าน อบต. มนครับ บ้านแม่ยายครับ เนี่ยครับ ซองก็ เดี๋ยวก็เดินทางไปทรายขาวก่อนนะครับ เดินทางไปทรายขาวก่อนหลาว พารถไปให้พรรคพวกแลนะครับ รถคันนี้ครับ วีโก้ปี 2008 นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ทักมาได้ ก็ได้ โอเค รถเยอะเกิน นี่ตอนบ่ายๆ กันแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เสร็จจากภารกิจนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ภารกิจยังไม่เสร็จ ยังตัดต่อนะครับ พอดีแจครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้โอกาสพารถน้องนะครับ น้องผู้หญิง พาไปให้พรรคพวกแล พอดีขายนะครับ ขายวีโก้ปี 2008 นะครับ เดี๋ยวให้ FC ไปชมกันเลยนะครับ มีครบหมดเลยนะครับ เครื่องเสียงพร้อมเลยครับ เครื่องเสียงเต็มลำเลยนะครับ เครื่องเสียงเต็มลำ โซนนะครับ โซนใหม่ เลขไมล์ 300,000 กว่า 300,000 301,000 นะครับ มีเข็มวัดรอบพร้อมนะครับ พร้อม สภาพก็โอเคนะครับ สภาพโอเค เดี๋ยวไปเปิดฝากระโปรง เปิดเครื่องแลให้เตะสายขาวนะครับ เสียง เครื่องเสียงเต็มลำเลยนะครับ เครื่องเสียง เสียงกระหึ่มเลยแล้วครับ เสียงกระหึ่มเลย เสียงเต็ม กาแฟว่าง ตอนนี้ว่าต้องกาแฟป่ะเนอะ เสร็จนะครับ ก็แวะพบทีมงาน อบต. ดุก เพื่อนจางล่างกับชา โอ้ พบกัน พอได้ทักทายนั่งกินกาแฟครับ ก็ตอนนี้ก็ได้เดินทางกลับครับ เดินทางกลับ กลับจากจางล่างก็ไปที่เก่าก็ประมาณสัก 20 กิโลนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเข้าไปหัวหินก่อนแล้ว ไปหัวหิน ไปหา อบต. สุธรรม คนเตียงนะครับ สุธรรม คนเตียง เดี๋ยวก็เข้าบ้านนะครับ โอเค